ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับเช้านี้มาพ้อกับโกวิสะอากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำมื้อวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2564 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมบ้านเฮาอยู่นะครับเริ่มมีกำลังอ่อนแต่ยังเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับยังมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับเมื่อเช้านี้ครับอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับวัดได้ 19.0 องศาเซลเซียสครับอำนาจเจริญครับ 19.9 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ต่อการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมบ้านเฮาอยู่นะครับหรือมีกำลังอ่อนแต่ยังเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับยังมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างท้องฟ้าโปร่งอยู่นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 18-20 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเฮาครับมีบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรง จากประเทศจีนปกคลุมอยู่นะครับซึ่งบริเวณความกดอากาศสูงเริ่มมีกำลังอ่อนนะครับแต่ยังให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับสำหรับอากาศเย็นในช่วงนี้ครับจะมีฮอดจนถึงวันที่ 13นะครับ จากนั้นวันที่ 14 เป็นต้นไปอุณหภูมิจะค่อยๆ สูงขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะครับจนฮอดวันที่ 18 อากาศหนาวก็จะมาอีกเทื่อนึงนะครับอย่างไรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา อย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน